เดี๋ยวเราไปชมจุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กกันนะครับ อยู่บริเวณทางเข้าเลยนะทุกคนเข้ามาก็ จะถึงจุดชมวิวอยู่บริเวณด้านซ้ายมือเลยครับ มีหลายจุดทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปจุดแรกก่อนนะครับ จุดนี้ก็คือ มองได้เขาบอกมองเห็นได้ไกลเลยนะครับ เห็นได้ถึง3อำเภอนะฮะ นี่ครับทำเป็น ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจอย่างดีนะฮะแล้วก็ขึ้นมาทำเป็นห้างขึ้นมาครับ ขึ้นบันไดอีก3ขั้น นี่ เขาบอกว่าจุดเนี้ย จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กจุดนี้นะครับ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 462 เมตร อยู่ในท้องที่บ้านท่าวัด ตำบลปทุมวาปีอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร และ เบื้องหน้าของพวกเรานะครับก็คือทางทิศเหนือในเวลากลางวัน ก็สามารถมองเห็นทัศนียภาพของชุมชนต่างๆ ได้ถึง 3 อำเภอ เริ่มจากด้านซ้ายนี่นะครับ ก็คือใกล้สุดเป็นชุมชนอำเภอส่องดาว